สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Guitar pp channel อีกนะครับทุกคน วันนี้นะครับทุกคนกีตาร์ก็จะทำ challenge ไปเซเว่นนะครับทุกคนซึ่งจ่ายเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้นครับทุกคนนี่ อย่าซื้อที่แท้จริงของเรานั่นก็คือ สิบ บาทไปเซเว่นกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในเซเว่นนี้เราจ่ายได้กี่อย่างในการจ่าย สิบ บาทเท่านั้นครับทุกคนย้ำนะคะว่า สิบ บาทเท่านั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยครับทุกคนไป และก่อนไปนะคะทุกคนเราต้องใส่แมสก่อนนะคะทุกคนซึ่งมันเป็นอันดับหนึ่งเลยที่ต้องใส่แมสไปเซเว่นนะคะทุกคนไปกันเลย ตอนนี้ก็ถึงอย่างที่เรียบร้อยแล้วนะ เย้ ทุกคนตอนนี้นะคะกีตาร์ก็ได้มานะคะก็คือไปเซเว่นซื้อเฉาก๊วยมา <laughs> ก็คือมันเป็นเฉาก๊วยช้างแล้วก็ราคาแค่แปดบาทเท่านั้นค่ะทุกคนแต่กีตาร์เหลือสองบาทนะคะทุกคนก็คือเงินทอนใช่ปะเหลือสองบาทแต่จ่ายพนักงานไปสิบบาทก็คือถูกแหละแต่นี่ไงกีตาร์ ซื้อเฉาก๊วยมาแล้วก็คิดจะทำน้ำเองนะคะทุกคนคือแบบไปเซเว่นให้คุ้มไงโอเคก็ซื้ออันนี้มาจริงๆมันมีหลายอย่างแต่กีตาร์ซื้ออันนี้มาดีกว่าแล้วทีนี้กีตาร์ไปไปตลาดไปสารด้วยก็คือซื้อนี่มาเลยทุกคน นี่ไง แต่อันเนี้ยกีตาร์ทำคลิปไปเซเว่นใช่ปะแล้วก็ แล้วก็แบบ โอเคงั้นไปตลาดไปสารกันทุกคนก็เลยมันก็ได้อันนี้มาแต่อันนี้กีตาร์ทำคลิปสิบบาทแต่ว่ากีตาร์ให้ไม่จ่าย <laughs> เพราะว่าเราทำคลิปสิบบาทไง นี่ก็คือจะเป็นขนมเค้กแล้วก็เหนียวไก่ทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกีตาร์เนี่ย ซื้ออันนี้มาด้วยตอน แล้วก็เนี่ย ซื้อมาด้วยเพราะว่าตอนนั้นกีตาร์ไปแบบ คือเออไม่ใช่ตอนนั้นหรอกวันนี้ใช่ป่ะเออแบบ เหมือนไป คือแบบไปไหนมาไหนแล้วเห็นแล้วแบบจอดรถซื้อเลยทุกคนก็คือได้มาแล้วก็คือกีตาร์โอเคงั้นทำน้ำกันเลยนะคะทุกคนนี่ทำน้ำกัน โอเคนะคะทุกคนก็คลิปนี้ก็ มีเท่านี้ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ปัง <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยว นี้ก่อน บ๊ายบายนะคะทุกคน